สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับหมี MBP ศูนย์รับสร้างบ้าน วันนี้ผมมาอยู่กับน้องแทสนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องแทสแนะนำตัวเองนะครับ
สวัสดีค่ะแทสค่ะแทสนะคะเป็นสถาปนิกฝ่ายขายค่ะเดี๋ยววันนี้จะมานำเสนอตัวแบบบ้านสไตล์ของ MBP ให้ทางลูกค้าได้รับชมกันดีกว่าค่ะ
แล้วแบบบ้าน MBP เรามีทั้งหมดกี่แบบครับ
ตอนนี้แบบบ้าน MBP นะคะมีเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 30 แบบค่ะพี่ซึ่งเยอะมากๆเลยแล้วก็อาจจะยกตัวอย่างแบบบ้านบางส่วนมาให้ลูกค้าได้ดูกันเพราะว่าแทสก็มีแบบบ้านสัก2แบบแล้วกันค่ะพี่วันนี้ที่จะมานำเสนอให้ทางลูกค้าได้ชมกันก่อนอื่นเลยก็ อยากแนะนำแบบบ้านที่เหมาะกับครอบครัวใหญ่ค่ะเน้นสไตล์ที่แบบว่าเรียบง่ายทันสมัยแล้วก็หรูหราด้วยในตัวหลังนี้ก็คือเบ็ดเสร็จจบสวยงามเลยหลังนี้นะคะแทสก็มีความพิเศษก็คือชื่อว่าพราว01ค่ะ แบบบ้านพราว01หลังนี้เนี่ยมีแรงบันดาลใจพิเศษที่ตั้งชื่อหลังนี้ขึ้นมาก็มีพราว01ก็เน้นถึงแบบผู้หญิงที่มีความแพรวๆมีความน่ารักสดใสอะไรประมาณนี้ค่ะก็ตั้งชื่อบ้านหลังนี้ว่าพราว01ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านสไตล์อังกฤษค่ะจะมีความนิยมกันก็คือยาวนานมากแล้ว แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังมีความนิยมอยู่
มีจุดเด่นอะไรภายในตัวบ้าน แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำพอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะก็หลังนี้นะคะความโดดเด่นเลยก็จะมี double volume ค่ะของโถงชั้น2ก็จะสามารถแบบว่าเห็น การกิจกรรมของคนในบ้านได้ในโถงชั้น1ประมาณนี้ค่ะแล้วก็มีการตกแต่งที่เป็นลักษณะของอย่างเช่นตัวกระเบื้องหลังคารูปทรงของตัวหลังคาค่ะก็จะเป็นทรงจั่วประมาณนี้ค่ะ ตัวลักษณะของบ้านสไตล์อังกฤษเนี่ยก็จะมีความหรูหรา ค่ะเน้นความหรูหราแล้วก็มีการตกแต่งวัสดุมาเสริมทับอีกทีหนึ่งค่ะ
ก็แลดูก็จะมีทั้งความหรูหราแล้วก็ความเรียบง่าย
ใช่ค่ะ
ก็เป็นวัสดุที่สามารถเราเอามา merge กันเอามาประยุกต์กันเพื่อให้มันเกิดเป็น
ใช่
แบบบ้านที่ดูหรูหราแต่มันมีความเข้าถึงง่ายประมาณนั้นไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเรามองว่าบ้านสไตล์อังกฤษเนี่ยมันมีความพิเศษแล้วตัว ฟังก์ชันภายในเนี่ยเราก็พยายามออกแบบดีไซน์มาเพื่อว่าตอบโจทย์ให้กับชีวิตครอบครัวใหญ่ได้เลยค่ะ
แล้วพราว01เนี่ยครับพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่เอ่ยแล้วก็ถ้าเกิดจะสร้างบ้านหลังเนี้ยครับควรต้องมีที่ดินขนาดหน้ากว้างแล้วก็ความลึกอยู่ที่เท่าไหร่
ก็ซึ่งตัวบ้านหลังนี้ค่ะพี่มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 328 ตารางเมตรซึ่งเป็นพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่เลยตัวบ้านหลังนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจที่จะสร้างบ้านนะคะก็จะเป็นต้องมีพื้นที่ดินเนี่ยค่ะก็อยู่ที่ประมาณ 20 เมตรได้ค่ะ ก็สามารถลงบ้านตัวนี้ได้เลย
ก็คือ 18คูณ 20 เมตร 18คูณ20เมตรก็คือสามารถเอาบ้านหลังนี้มา
ลงใช่ค่ะ
ก่อสร้างได้เลย ระยะรุ่นอาคารอะไรพวกนี้ก็คือพร้อมหมด
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็สามารถสร้างหลังนี้ได้เลย
แล้วบ้านหลังนี้มีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำอะครับ
บ้านหลังนี้นะคะก็ถูกดีไซน์มาเนี่ยค่ะอยู่ที่ประมาณ 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำส่วนหลังนี้จะสามารถจอดรถได้ประมาณ 2 คัน แล้วก็มีพื้นที่ของรับแขกนั่งเล่นห้องครัวประมาณนี้ด้วยค่ะ ก็เป็นฟังก์ชันที่ครบเลยใช้งานได้ทุกอย่างเบ็ดเสร็จเลย ต่อมานะคะพี่หมีก็จะเป็นหลังที่ 2 ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นแบบบ้านหลังเนี้ยค่ะ ก็เป็นที่นิยมเหมือนกัน เพราะว่าเรามองว่าการใช้ชีวิตอะค่ะมันต้องตอบโจทย์เนาะก็ขอแนะนำเป็นบ้านหลังที่ 2 ชื่อว่าพอเทีย03ค่ะ
อืม แล้วพอเทีย03เนี่ยมันมีความโดดเด่นยังไงบ้างครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่แล้วก็ในส่วนที่เป็นถ้าเราจะสร้างบ้านหลังเนี้ยครับเราควรมีพื้นที่ที่ดินขนาดเท่าไหร่น้องแทสลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ แบบบ้านพอเทีย03เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่ารูปร่างลักษณะของตัวอาคารนะคะมันจะเป็นบ้านสไตล์ทรงกล่องเลย อันนี้คือเป็นจุดเด่นของโมเดิร์นอยู่แล้ว
อืม
ในส่วนของตัวโมเดิร์นหลังเนี้ยเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่อยากให้มันมีความแข็งกระด้างมากเกินไปอะค่ะพี่เราก็เลยลองหาวัสดุที่มาตกแต่งทับตัวผนังอีกทีหนึ่งอย่างเช่นไม้หรืออาจจะเป็นวัสดุของหินต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าหลังเนี้ยเราเลือกเป็นไม้มาใช้ในการตกแต่งเพิ่มเติม ให้ดูแบบโมเดิร์นแล้วก็เข้ากับธรรมชาติด้วย
แล้วบ้านหลังนี้คือมีพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ครับ
บ้านหลังนี้นะคะเหมาะกับพื้นที่ครอบครัวก็อยู่ครอบครัวกลางๆ ก็สามารถเข้าอยู่ได้ 5-6 คนโดยประมาณนี้ค่ะ ก็มีพื้นที่ทั้งหมดนะคะ 238 ตารางเมตรค่ะ
กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับ
หลังนี้จะอยู่ที่ประมาณ3ห้องนอน 2 ห้องน้ำแล้วก็มีห้องครัวห้องรับแขกห้องรับประทานอาหารประมาณนี้ด้วย แต่ว่าพื้นที่จะเห็นด้านหน้าของตัวบ้านหลังนี้เนี่ยค่ะจะมีพื้นที่เฉลียงทางเดินด้วยค่อนข้างเยอะเลย
อื
ค่ะ
ม
ก็คืออยากให้แบบว่าคนในบ้านเนี่ยสามารถมาทำกิจกรรมนั่งเล่นพักผ่อนได้ในส่วนนี้
แล้วอย่างหลังนี้ก็คือมีที่จอดรถด้วยถูกไหมครับ2คันเนาะ
ใช่ค่ะ หลังนี้จะมีที่พื้นที่จอดรถด้วย
แล้วราคาล่ะครับ
ราคาหลังนี้เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 4 ล้านบาทค่ะ
อืม
ค่ะ ซึ่งหลังนี้เนี่ยก็จะรวมเบ็ดเสร็จทุกอย่างแล้วก็เริ่มต้นอยู่ที่ 4 ล้านบาทเท่านี้เลยก็สามารถเข้าอยู่ได้
นอกจากแบบที่น้องแท้ได้เล่าไปแล้วนะครับ MBP ของเรานะครับ ก็ยังคำนึงถึงเรื่องของคุณภาพชีวิตในการอยู่อาศัยของลูกค้า การที่คุณภาพชีวิตดีนะครับ สิ่งที่ดีอย่างแรกก็คือน้ำต้องดีครับ อากาศต้องดี แล้วก็สุขภาพต้องดี ซึ่ง MBP ของเรานะครับ เรามีระบบ Airflow แล้วก็ Air Quality เป็นระบบเติมอากาศ แล้วก็หมุนเวียนอากาศให้กับบ้าน มีอุณหภูมิบ้านเย็น แล้วก็ลดประหยัดพลังงานลง แล้วตัวคนที่อยู่ในบ้านก็รู้สึกสบาย หายใจสะดวก ได้อากาศที่ดี เรื่องของน้ำดีนะครับ เราก็จะมีแถมเครื่องกรองน้ำนะครับ1เครื่องให้ในบริเวณห้องครัว เพื่อสะดวกในการทำอาหารทำกับข้าวของคนในบ้านนะครับ จะได้น้ำสะอาดซึ่งเครื่องกรองเนี่ยก็จะเป็นระบบ RO นะครับ ซึ่งก็จะเป็นกรองน้ำดื่มเหมือนที่เราดื่มกันในน้ำขวด และสุดท้ายนะครับ เราก็เล็งเห็นนะครับว่าเรากำลังจะก้าวสู่สังคมผู้สูงวัย รวมไปถึง เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเราจะก้าวเข้าสู่ wellness ก็คือในเรื่องของสุขภาพ ดังนั้นในห้องน้ำ ของเราทุกห้องเราจะมีราวจับให้กับผู้สูงอายุนะครับ ในการที่จะเข้าห้องน้ำ เพื่อไม่ให้ล้มรวมไปถึง การออกแบบพื้นนะครับ ให้เป็นพื้นที่เป็นพื้นหยาบให้พอเวลาเดินแล้วมันเกิดการที่จะไม่ต้องลื่นไม่ลื่นนะครับ บริเวณรอบบ้าน ในส่วนที่เป็นบันไดเราก็จะมีแรมป์ทางขึ้น ให้กับรถเข็นในอนาคต และถ้าใครนะครับที่ต้องการทางลาดที่คู่อยู่กับบันไดนะครับ ต้องการให้เราทำให้ ซึ่งเราก็ยินดีทำให้รวมไปถึงในอนาคตเราจะมีบริการ และก็มีระบบที่เข้ามาเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของสังคมผู้สูงวัยโดยตรง ก็คือจะมีระบบ Nurse Call มีบทบาทในเรื่องของ การเตือน เพื่อมีคนสูงอายุล้มในห้องน้ำหรือว่ามีเกิดอุบัติเหตุอะไรเหล่านี้ครับ เพื่อให้คนในบ้านเข้าถึง แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้ทันท่วงที สำหรับใครนะครับที่ต้องการคำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบเมื่อเถียงที่เราคุยเมื่อสักครู่ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการก่อสร้าง MBP ศูนย์รับสร้างบ้านของเรายินดีให้บริการนะครับ และใครนะครับที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็สามารถกดหัวใจแล้วก็กดติดตามให้เราในช่องทางนี้ได้สำหรับวันนี้ผมและน้องแท้ก็ขอ ลาไปก่อน สวัสดีครับ